สวัสดีครับ ผมบูมนิสสัน Ch.Erawan สาขานครปฐมนะครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับนิสสัน Navara นะครับ คันนี้จะเป็น double cab นะครับ รุ่น E เกียร์ออโต้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบูมมีแคมเปญเด็ดๆให้นะครับ คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะครับ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยของแถมครบ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อบูมมาได้นะครับ สวัสดีครับ คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น E นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระจังหน้าเป็นทรง V Motion นะครับ คันนี้นะครับจะมีกล้อง Around View Monitor ให้รอบคันด้วยนะครับ ไฟหน้าเราเป็นคอร์ส แอล อี ดี นะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่ ด้านข้างตัวรถนี่เราก็มีกล้องด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับ นี่ เป็นคาลิเบอร์ยกสูงครับ มีบันไดข้างมาให้ในตัวเลย คันนี้จุน้ำมันได้ แปดสิบ ลิตรนะครับ นี่ ด้านหลังเราก็ไฟหลังเราเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ บันไดปีนขึ้นแบ่งเป็นสองระดับนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็จะเปิดสบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวช่วยผ่อนแรงนะครับ ในการเปิดปิด นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในตัวรถกันต่อนะครับ กระจกมองหลังเราเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ วิทยุของเรานะครับ สามารถต่อ Apple CarPlay พร้อมระบบ Android Auto ได้นะครับ ในตัววิทยุตัวนี้นะครับ เรามีกล้อง Around View Monitor ให้รอบคันด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ แอร์เราปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ นี่เกียร์เรานะครับ ตัวนี้จะเป็น เจ็ด สปีดนะครับ แล้วก็มีตัวปรับ Shift Up Down ได้ด้วยตรงนี้นะครับ ที่เก็บ ของตัวนี้ก็ค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับ นี่ นี่วางแก้วน้ำ เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะครับ อันนี้ ต่อไปก็ ตัวนี้ใส่แว่นได้ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ cruise control นะครับ นี่ หน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วนะครับ หน้าจอแสดงผล ต่อไปผู้นั่งตอนที่สองนะครับ ผู้นั่งตอนที่สองตัวนี้จะเป็นแบบ theater seat นะครับ คนนั่งด้านหลังจะมองวิสัยทัศน์ด้านหน้าได้เต็มนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังเรามีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้อีกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีที่พำนักแขนด้วยนะครับ ด้านหลังเรา นี่ วางแก้วน้ำก็ได้ เครื่องยนต์ของเรานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย twin turbo นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ทีนี้เครื่องยนต์นะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ นี่